ครับสำหรับบทบทเรียนต่อไปนะครับ จะเป็นแบบฝึกนะฮะในการฝึก Liberty นะครับซึ่งเราได้ฝึกใน Liberty ของการ walk up นะครับการขึ้นติดอกแล้วดันขึ้นสุดมือครับวันนี้เราจะนำทุกส่วนนะครับมาเชื่อมโยงกันครับโดยการใช้ท่านอนนะครับนอน cradle นะครับแล้วก็นั่งในการ reload นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับในการเตรียมขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเป็นแบบฝึกทำสองรอบสองครั้งนะครับจะนับเป็นหนึ่งเซตนะครับผมอ่าให้อยู่ในท่าเตรียมครับ พร้อมนะฮะขาข้างหนึ่งนะครับจับเหมือนเดิมอย่างที่อธิบายไว้นะครับจากนั้นขึ้นติดอกนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดันขึ้นครับหนึ่งสองสามสี่ลงแล้วห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนอนนะครับ นอนนั่งครับแล้วก็นั่งนะครับไปนั่งปึ๊บ reload นะฮะผิดครับนะฮะขาข้างหนึ่งต้องลงอยู่กับพื้นนะครับผมอ่าขอนี้อยู่ในท่านอนใหม่นะครับขออยู่ในท่านอนใหม่ขออีกครั้งหนึงนะครับอ่าห้าหกเจ็ดแปดนอนนะครับขาข้างหนึ่งปล่อยลงกับพื้นนะฮะแล้วก็ จับมือผิดครับ อ่าขาข้างหนึ่งนะฮะ อ่าต้องอยู่กับพื้นนะครับผมแล้วก็ขึ้นติดอกนะครับเอาใหม่ครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ปึ๊บห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองนะฮะแค่นี้นะครับทำสองเซตนะครับแบบนี้นะครับสองเซตก็จะทำให้นะครับได้ฝึกการเกร็งตัวนะครับแล้วก็การจับสลับมือนะครับแล้วก็นำมาประสานนะครับบูรณาการทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นแบบฝึกอีกแบบฝึกที่น้องๆน่าจะไปฝึกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ